สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาฟังกันอีกครั้งนะครับกับรายการรักวัฒนธรรมไทยดำเนินรายการโดยผมซีสนุซีกริจิจากสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีวันนี้เรามาเล่ามาฟังเรื่องวัฒนธรรมไทยให้ฟังกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาฟังเรื่องของอาชีพร้อยพวงมาลัยการสืบสานตำนานของเบรอเจรังซึ่งเนื้อหานี้เรียบเรียงโดยคุณประสิทธิ์รัตนมณีนักวิจัยสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาครับประวัติการร้อยพวงมาลัยของหมู่บ้านเบรอเจรังหมู่บ้านเบรอเจรังเป็นชุมชนขนาดใหญ่ประมาณ200กว่าครัวเรือนมีชาวไทยมุสลิมอาศัยอยู่ 100% อาชีพหลักคือการทำนาทำสวนและรับจ้างทั่วไปส่วนอาชีพเสริมที่สร้างรายได้กับชาวบ้านมาตั้งแต่อดีตคือการร้อยพวงมาลัยการร้อยพวงมาลัยภาษามลายูถิ่นเรียกว่าจูโจะบุงอมลอคำว่าจูโจะหมายถึงการร้อยคำว่าบุงอมลอหมายถึงดอกมะลิซึ่งเป็นงานฝีมือที่ได้รับการสืบทอดตั้งแต่อดีตสู่การสร้างงานสร้างรายได้เป็นอาชีพของชาวบ้านตำบลเบรอเจรังอยู่ที่ตำบลตะลุโบะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นเหตุให้หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเกี่ยวกับการร้อยพวงมาลัยหรือถ้าเรียกตามศัพท์มาลายูจะเรียกว่าจุโจะบุงอมลอหรือการร้อยดอกมะลิท่านฟังครับการร้อยพวงมาลัยในหมู่บ้านเบรอเจรังมีประวัติเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์จากการเล่าของชาวบ้านถึงเรื่องราวในอดีตว่าสมัยการปกครองแบบเจ้าเมืองวังจะบังติกอในรอบ1ปีเจ้าเมืองจะทรงช้างมาที่หมู่บ้านพร้อมด้วยขบวนเหล่านายทหารและนางสนมเพื่อมาอาบน้ำที่บ่อแห่งนี้ปัจจุบันบ่อน้ำดังกล่าวจะอยู่กลางสี่แยกในหมู่บ้านเบรอเจรังช่วงเวลาที่เจ้าเมืองมาเสด็จอาบน้ำประจำปีชาวบ้านบริเวณนี้ก็ได้เดินทางไปต้อนรับและสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะเตรียมมาก็คือการร้อยพวงมาลัยไว้เพื่อนำไปประดับตกแต่งช้าง ของเจ้าเมืองอย่างสวยงาม จนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในสมัยนั้น ซึ่งเรื่องเล่าจากชาวบ้านก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการปลูกต้นมะลิและการร้อยพวงมาลัยของชุมชนแห่งนี้ที่มีเวลายาวนาน การปลูกต้นมะลิพลวัตการเปลี่ยนแปลงท่านผู้ฟังครับ ถ้าประชาชนจากพื้นที่อื่นเข้ามาในหมู่บ้านเจรอเจรัง ก็จะได้เห็นบรรยากาศแคร่หน้าบ้านจะมีชาวบ้านได้รวมกลุ่มนั่งร้อยพวงมาลัย บางบ้านจะนั่งร้อยแบบครอบครัว ส่วนบริเวณหลังบ้านก็จะเห็นเป็นสวนต้นมะลิ สวนดอกบานไม่รู้โรย และต้นดอกรักอยู่โดยรอบ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่เป็นส่วนประกอบการร้อยพวงมาลัยครับ จากการเล่าของชาวบ้านถึงวิวัฒนาการของการปลูกต้นมะลิในหมู่บ้านแห่งนี้ว่า ชาวบ้านนิยมปลูกแบบธรรมชาติ จะไม่ใช้สารเคมีในการฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ฉีดยาเร่งการผลิดอก และไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ชาวบ้านจะใส่ปุ๋ยคอกจากมูลวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ เพราะชาวบ้านเกือบทุกครัวเรือนจะเลี้ยงวัวไว้ในการทำนา แม้ปัจจุบันในการทำนาจะใช้เทคโนโลยีมาแทน แรงงานวัวแล้วก็ตาม ดังนั้นจะมีปุ๋ยคอกจากมูลวัว เพื่อนำมาเป็นปุ๋ยในการ ปรุงต้นมะลิ เพื่อนำมาเป็นปุ๋ยในการบำรุงต้นมะลิ โดยจะใส่ปุ๋ยบำรุงต้นปีละ 2 ครั้งครับ ด้วยวิธีการปลูกและดูแลตามธรรมชาติทำให้ต้นมะลิที่นี่มีอายุประมาณ 20-30 ปี แต่ก็ยังผลิดอกได้ ในอดีตดอกมะลิจะเป็นวัตถุดิบเพียงพอกับความต้องการของการร้อยพวงมาลัย เพราะเกือบทุกครัวเรือนจะมีพื้นที่ว่างพอในการปลูกต้นมะลิ ปัจจุบันการปลูกต้นมะลิได้ลดปริมาณลงอย่างมาก สาเหตุจากการที่ พื้นที่ว่างสำหรับการปลูกมีจำนวนน้อยลง เกิดการขยายตัวของชุมชน มีการสร้างบ้านสร้างเรือนเป็นที่อยู่อาศัยของบุตรหลาน ส่วนเจ้าของที่ดินพื้นที่ว่างเปล่าก็จะไม่ค่อยยินยอมให้กับผู้เช่าให้ใช้ในการปลูกต้นมะลิ เพราะจะเช่าพื้นที่ติดต่อกันเป็นเวลาหลายปี หรือเช่าเป็นพื้นที่จนกว่ามะลิจะไม่สามารถผลิดอกได้ต้นมะลิจะมีต้นมะลิที่มีอยู่ในสวนของชาวบ้านในปัจจุบัน ก็จะเป็นต้นมะลิที่ปลูกไว้เมื่อหลายปีก่อน ต้นมะลิจะผลิดอกช่วงมีนาคมถึงมิถุนายน หลังจากนั้นก็จะผลิดอกน้อยลง ถึงแม้ดอกมะลิในหมู่บ้านแห่งนี้ ดอกจะเล็กและไม่สวยเท่ากับดอกมะลิจากพื้นที่อื่นที่สั่งซื้อมาจากกรุงเทพ แต่ชาวบ้านบอกว่าดอกมะลิที่นี่มีกลิ่นหอมและปลอดภัยเพราะไม่ใช้สารเคมี เมื่อนำมาร้อยพวงมาลัยจะไม่เป็นโทษและอันตรายต่อลูกค้า ท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้เราก็จะมาฟังต่อนะครับ เรื่องของการร้อยพวงมาลัยแบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งวิธีการร้อยพวงมาลัยของหมู่บ้านแห่งนี้จะวิวัฒนาการไปตามความนิยมของลูกค้า แท้จริงแล้วการร้อยพวงมาลัยแบบดั้งเดิม จะมีการร้อยที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆ อุปกรณ์ในการใช้ร้อยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน กาบกล้วยโดยใช้มีดผ่าที่ติดอยู่ ออกให้หมดเหลือไว้เฉพาะเส้นใยบางๆของกาบกล้วยแล้วนำไปตากแดดให้แห้งสามารถนำไปใช้แทนเส้นได้ใช้ก้านมะพร้าวให้ปลายหนึ่งแหลมแล้วเจาะรูแทนเข็มในการใส่เส้นใยจากกาบกล้วยในการร้อยพวงมาลัยครับการร้อยพวงมาลัยแบบดั้งเดิมจะเก็บดอกมะลิช่วงเช้ามาร้อยพวงมาลัยวันต่อวันไม่มีการเก็บดอกมะลิมาแช่น้ำแข็งไว้เพราะทุกครัวเรือนจะปลูกดอกมะลิถ้าบังเอิญพวงมาลัยเหลือจากการขายก็จะไม่เก็บไว้เพราะการร้อยพวงมาลัยแบบดั้งเดิมไม่มีการลงทุนในรูปแบบของตัวเงินมีการลงทุนเฉพาะแรงกายสีวัตถุดิบทุกอย่างจะมีอยู่ในชุมชนชาวบ้านจะเริ่มการร้อยพวงมาลัยในตอนเช้าถึงประมาณบ่ายสามก็จะนำไปขายในตลาดในตัวเมืองครับพวงมาลัยแบบดั้งเดิมจะใช้ดอกมะลิตูมร้อยเป็นแถวยาวจะใช้ดอกมะลิบานเพียงดอกเดียวในตอนท้ายสุดของดอกในตอนท้ายสุดของพวงมาลัยช่วงเวลาที่ลูกค้ามาซื้อก็ฉีกเป็นแถวยาวตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการแม้ว่าการร้อยแบบดั้งเดิมจะไม่มีความสวยงามแต่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นำวัสดุจากธรรมชาติที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์ไม่ก่อเกิดอันตรายและโทษต่อลูกค้าเพียงรูปแบบไม่มีความสวยงามจึงไม่ได้รับความนิยมจากลูกค้าในยุคปัจจุบันทำให้ชาวบ้านต้องมีการปรับปรุงรูปแบบไปตามความนิยมของลูกค้าครับรูปแบบการร้อยพวงมาลัยในปัจจุบันจะไม่แตกต่างจากพื้นที่อื่นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากคนในชุมชนไปประกอบอาชีพต่างๆในต่างจังหวัดเช่นการขับรถ10ล้อและเป็นกลุ่มแม่ค้าก็ได้เห็นรูปแบบการพวงมาลัยก็ได้เห็นรูปแบบพวงมาลัยวางขายตามท้องตลาดจากพื้นที่อื่นๆแล้วได้ซื้อพวงมาลัยมาเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านในชุมชนทำให้ชาวบ้านเกิดความสนใจและศึกษาจากสื่อต่างๆทางโทรทัศน์บ้างจึงเกิดแนวคิดในการปรับเปลี่ยนรูปแบบมีการนำเชือกฟางมาร้อยแทนเส้นใยกาบกล้วยใช้เข็มพวงมาลัยมาแทนการใช้ก้านมะพร้าวทำให้ชาวบ้านได้หันมาปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ทั่วไปหมู่บ้านซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่ถ้าใครทำอะไรที่เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ทุกคนก็จะตามๆกันไปครับการร้อยพวงมาลัยรูปแบบใหม่คือการแบบใช้ริบบิ้นไว้แขวนและแบบวงกลมจึงต้องสั่งซื้อวัตถุดิบจากแหล่งอื่นเช่นริบบิ้นดอกกุหลาบดอกดาวเรืองดอกรักสีขาวเป็นต้นจะมีพ่อค้าคนกลางในชุมชนเป็นคนซื้อวัตถุดิบจากกรุงเทพและจัดส่งให้แม่ค้ารายย่อยในชุมชนดังนั้นผู้ที่มีความคิดด้านการตลาดจึงไม่จำเป็นต้องปลูกต้นมะลิเพียงสั่งซื้อวัตถุดิบจากกรุงเทพจ้างคนในชุมชนให้ร้อยพวงมาลัยแล้วก็นำขายด้วยตัวเองได้ครับการจำหน่ายพวงมาลัยของชาวบ้านสมัยก่อนชาวบ้านไม่รู้วิธีการร้อยพวงมาลัยแต่เมื่อวัตถุดิบคือดอกมะลิมีจำนวนมากจึงคิดวิธีการร้อยพวงมาลัยไปขายตามตลาดนัดซึ่งจะมีคนซื้อไปแขวนไว้ในห้องนอนประดับบนม้วยผมบ้างประดับไว้ตามร้านขายขนมหวานบ้างส่วนคนไทยพุทธและคนไทยเชื้อสายจีนก็จะไป ซื้อเพื่อประกอบพิธีกรรมตามศาสนาตามความศรัทธาของแต่ละศาสนาครับ จากประสบการณ์การขายพวงมาลัยจึงได้เรียนรู้วัฒนธรรมของลูกค้า เช่น วันข้างขึ้นข้างแรม 8 ค่ำกับ 15 ค่ำ วันสงกรานต์ วันลอยกระทง วันเข้าพรรษาเป็นต้น และวันสำคัญของจีน เช่น วันเชงเม้ง วันตรุษจีน เป็นต้น ซึ่งชาวบ้านได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากการขายพวงมาลัย พวงมาลัยจะขายดีมากในช่วงของเทศกาลหรือวันสำคัญต่างๆ คนโบราณจะจดจำวันเหล่านี้และทำเครื่องหมายไว้ เพื่อเตรียมวัตถุดิบในการร้อยพวงมาลัยให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้า ปัจจุบันมีการเพิ่มวันของชาติ เช่นวันพ่อวันแม่ และช่วงรับน้องใหม่ของนักศึกษา พวงมาลัยก็จะขายดีขึ้นครับ แต่เดิมการขายพวงมาลัยเป็นอาชีพของครอบครัว ลูกผู้ชายจะช่วยดูแลการปลูกต้นมะลิ ลูกผู้หญิงจะร้อยพวงมาลัย และผู้นำครอบครัวก็จะไปขาย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนโบราณที่ไม่นิยมให้บุตรหลานโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยทำงานออกนอกบ้าน ส่วนในปัจจุบันอาชีพการขายพวงมาลัยเป็นเชิงพาณิชย์มากขึ้น ใครมีแหล่งทุนสำรองก็สามารถจ้างคนในชุมชนในการร้อยพวงมาลัย ส่วนการตลาดการขายพวงมาลัย ช่วงเช้าก็จะไปขายตลาดพิธาน ช่วงบ่ายจะไปขายตลาดมะกรูด และช่วงค่ำก็จะไปขายตลาดโต้รุ่ง ซึ่งการขายนั้นจะแบ่งช่วงเวลาตามวัตถุดิบ บางคนขายตลาดพิธานกับตลาดมะกรูด หรือบางคนก็จะเลือกการขายเพียงตลาดเดียวเท่านั้น แต่เป็นที่รู้กันว่าตลาดพิธานจะขายช่วงเช้า ตลาดมะกรูดก็จะขายช่วงบ่าย และตลาดโต้รุ่งจะขายช่วงค่ำ อาชีพการร้อยพวงมาลัยจะเหมาะกับกลุ่มแม่บ้านที่ไม่ต้องการทำงานออกนอกบ้าน สมัยก่อนพ่อแม่จะบังคับให้ลูกผู้หญิงให้ร้อยพวงมาลัยทุกคนจะได้เรียนรู้และสืบทอดอาชีพ แต่เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทน ความปราณีต ยิ่งช่วงเทศกาลต่างๆ บางคนร้อยพวงมาลัยตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืน แต่ปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยน เยาวชนยุคใหม่จะไม่ค่อยสนใจเนื่องจากมีโอกาสทางการศึกษาสูงขึ้น สามารถเลือกเดินชีวิตของตัวเองได้มากกว่าเด็กสมัยก่อน แต่การร้อยพวงมาลัยจัดเป็นอาชีพ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนที่นี่ จึงมีการจัดตั้งกลุ่มอย่างเป็นทางการ คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมาลัย สมาชิกได้รับความช่วยเหลือจากราชการด้านงบประมาณ เช่น โครงการช่วยเหลือด้านต้นกล้าปุ๋ย เพื่อต้องการให้นำมาร้อยพวงมาลัยเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนต่อไป